สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ วันนี้มีไม้เซตนะคะ ราคาเบาๆมาแบ่งปันให้นะคะ เป็นเซตละสี่กระถางเนาะ ก่อนอื่นเลยแจ้งค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งจะเป็นแบบเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ปลายทางเป็นค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบนะคะ เพราะว่าไปรษณีย์ไทย หนูส่งไปรษณีย์ไทยเนาะ ตอนนี้เขาหมดโปรโมชั่น เขาเรียกว่าอะไรอะ ส่วนลดนะคะ ส่วนลดการขนส่งนะคะ ก็จะต้องปรับขึ้นนิดนึงเนาะ แต่ถ้าช่วงไหนเขามีโปรโมชั่นกลับมาอีกนะคะ แม่ค้าก็จะกลับไปที่โปรโมชั่นเดิมให้นะคะ อันนี้ค่าส่งก็เป็นแบบเหมาเหมาเนาะ คือรับกี่เซตก็ได้นะคะ เหมาเหมา ถ้าโอนห้าสิบบาท ปลายทางบ้านละเจ็ดสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ เซตที่หนึ่งว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้มีมาแบ่งให้ทั้งหมดสิบเซตนะคะ เซตที่หนึ่ง อันนี้เซตที่หนึ่งจ้ะ เซตที่หนึ่งก็จะประกอบไปด้วย อันนี้มีชื่อว่าองค์หญิงนะคะ ใบยาวๆแหลมๆแดงๆนะ องค์หญิงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นนางไหม นางไหมป้ายฮาร์ปมาเลยนะ เป็นไม้เก่าอีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรหลงลืมเขานะ นางไหมนะคะ เผื่อใครยังไม่มีนะ สำหรับเหมาะสำหรับเป็นเซตตั้งต้นนะคะ บางท่านเพิ่งเข้าเริ่ม เริ่มสะสมบอนสีเนาะ บางท่านเพิ่งเกษียณมา บางท่านเพิ่งเริ่มสะสม บางท่านอยากลองเลี้ยงหรือลองเล่นดูนะคะ เอาเป็นเซตแบบนี้ไปนะคะ เพราะบอนมันมีหลายชื่อมากๆนะคะ บางท่านยังไม่รู้จักบอนหลายๆชื่อหลายๆสายพันธุ์เนาะ เริ่มสะสมเป็นเซตไปก่อนไหมคะ ก็จะจัดเซตรวมๆแบบนี้ไว้ให้นะคะ ต้นต่อไปเป็นนางสุชาดาค่ะ แล้วต้นนี้ก็จะมีชื่อว่านวลปรางนะคะ นวลปราง อ่า อันนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง เซตที่หนึ่งมีสี่กระถาง อันนี้ขอเซตละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ อยู่ที่เซตละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้เซตที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นเซตที่สองนะคะ เซตที่สองก็จะประกอบไปด้วยแสงประภัสสรนะคะ อันนี้เป็นสอนรักค่ะ สอนรักโตขึ้นใบชมพู กระดูกขาวใหญ่ๆสวยๆ สอนรักนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นสุดปรารถนาค่ะ และส่วนต้นนี้เป็นแก้วมณีนะคะ เริ่มกัดลายแล้ว แก้วมณี อันนี้จัดอยู่ในเซตที่สอง ให้ไปเท่ากัน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นเซตที่สามค่ะ เซตที่สามก็จะประกอบไปด้วยองค์หญิงนะคะ ม่วงมงคล ม่วงมงคล ใบออกม่วงมาแล้วนะจ๊ะ ยิ่งโตยิ่งม่วงเข้มๆนะ แล้วก็จะมีเป็นสุรพลนะคะ สุรพลเขาจะอยู่ตับใสเข้ม ตับใสเข้มใสดำนะคะ สุรพลนะคะ ต้นนี้ ต่อมาก็จะเป็นไม้เหลืองนะคะ มีชื่อว่าเหลืองเงินทองนาคนะคะ นี่นะ ในเซตนี้นะ ให้ไปที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เซตที่สามนะคะ อันนี้เซตที่สาม ต่อมาเป็นเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ ก็จะมีสุดปรารถนา นะคะ นายทองเหม็น เอ่อ เขื่อนป่าสักนะคะ แล้วก็เป็นสอนรักนะคะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่ ให้ไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาเป็นเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้าก็จะประกอบไปด้วยสุรพลนะคะ ขุมทองนะ ขุมทอง อันนี้เป็นเหลืองวันชนะค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นเพชรพันล้านนะคะ โตขึ้นกัดเม็ดสีชมพูพื้นขาวๆ อันนี้ก็เริ่มจะกัดสีขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ อ่า สี่กระถางนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้านะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ ต่อมาเป็นเซตที่หกนะคะ เซตที่หกก็จะมีเป็นเขื่อนป่าสักนะคะ ต้นนี้ใบใหญ่ๆแดงๆหนาๆ เขื่อนป่าสักนะคะ ต้นนี้เป็นจอมทัพค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไม้เก่าตัวนี้ชื่อว่าเทพธิดานะคะ แล้วก็จะมีเป็นนายทองเหม็นนะคะ เริ่มกัดสีแล้วนะ ตับวีรชน อ่ะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่หกนะคะ ต่อไปเซตที่เจ็ด เซตที่เจ็ดก็จะประกอบไปด้วยขุมทองนะคะ หนึ่งต้น นางเกาสุริยานะคะ เริ่มกัดสีแล้วหนึ่งต้นนะคะ เหลืองเงินทองนาคนะคะ เหลืองเงินทองนาคหนึ่งต้น แล้วก็เป็นยาย่าค่ะ ยาย่าหนึ่งต้นนะคะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ดนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปเซตที่แปด เซตที่แปดก็จะประกอบไปด้วยขุมทองนะคะ เหลืองกันตนา อันนี้เป็นไกรทองนะคะ ไกรทองโตขึ้นพื้นสีส้มกระดูกขาวนะ และส่วนต้นนี้เป็นนายทองเหม็นนะคะ กัดสีมาแล้วหลอดไหมแดงมาเลยนะ นายทองเหม็นนะคะ อันนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดค่ะ สีกระถางนี้ ชอบต้นไหนชอบเซตไหนแคปหน้าจอไว้นะจ๊ะ สั่งซื้อกับแม่ค้าได้เลยนะ ราคาเบาๆบอกเลยว่าคุ้มแบบคุ้มอะค่ะ คุ้มลูกค้านะ อ่ะ ต่อไปเป็นเซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้าก็จะประกอบไปด้วยม่วงมงคลนะคะ ตุ๊กแกก้านเขียว อันนี้เป็นเหลืองเงินทองนาคนะคะ แล้วก็จะเป็นสุรพลนะคะ อ่ะ อันนี้อยู่ในเซตที่เก้าค่ะ ต่อไปเซตที่สิบก็จะประกอบไปด้วยขุมทองนะคะ สุรพล องค์หญิงนะคะ องค์หญิง แล้วก็จะเป็นสุดปรารถนานะคะ เริ่มกัดลายมาแล้ว อันนี้ยังกางไม่เต็มที่นะ เดี๋ยวเขาก็กางใบเต็มนะคะ อ่า สี่กระถางนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันสิบเซตนะคะ ขอที่เซตละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งจะเป็นแบบเหมาเหมาห้าสิบ ถ้าปลายทางนะคะ จะเป็นเหมาเหมาเจ็ดสิบบาท คือจะรับกี่เซตก็ได้ค่ะ ส่งคิดให้แบบเหมาเหมานะจ๊ะ นี่นะ สวยๆทุกเซตค่ะ คุ้มทุกเซตนะ ค่อยๆเล็ง ค่อยๆเลือกกันนะว่าเอาเซตไหนนะคะ ถามว่าเอาเอาต้นนี้ไปใส่ต้นนั้นหรือเปลี่ยนต้นนั้นได้ไหมไม่ได้นะจ๊ะแม่ค้าให้ตามเซตที่จัดนะคะนะให้ลูกค้าดูในเซตนั้นๆว่ามีสี่ต้นนี้นะคะตามนั้นเลยไม่สามารถเปลี่ยนออกหรือเปลี่ยนเข้าได้นะจ๊ะตามเซตที่แม่ค้าจัดให้เลยราคาเบาๆถูกที่สุดแล้วเนาะนะเซตละแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นได้ทั้งหมดสี่กระถางเลยนะคะสนใจต้นไหนโทรนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปดสนใจเซตไหนเนาะพูดผิดสนใจเซตไหนนะคะโทรห้าหนึ่งเก้าสี่เก้าแปดแปดไอตัวป่วนนะ <laughs> มาแล้วนะไอตัวป่วนนะค่ะนะมีตามนี้นะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ